สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Commands นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ Command Clone นะครับ Command Clone เอาไว้ทำอะไรครับ Command Clone เอาไว้ Copy Block นะครับ เราสามารถ copy สมมติเรามีบล็อกอยู่ เราสามารถ copy ไปยังที่อื่นได้ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ ผมมีบ้านอยู่ แล้วผมสามารถ copy บ้าน พร้อม torch พร้อมอะไรทุกอย่างที่อยู่ในบ้าน ก๊อปไปอยู่ตรงนู้นได้หมดเลย พร้อมที่ผมใส่ glass ไว้ด้วย ไว้ผมอธิบายว่ามันเอาไว้เพื่ออะไรนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อน เราจะมาดูโครงสร้าง command clone กันก่อนนะครับ /clone clone ปึ๊บ โครงสร้าง command clone นะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีส่วนประกอบอยู่เยอะมากเลย ก็คือได้แก่ /clone แล้ว x 1 y 1 z 1 x 2 y 2 z 2แล้วก็ x 3ไม่ใช่ x 3ดิ x y z เฉยๆ แล้วก็ mask mode แล้วก็ clone mode สังเกตนะครับว่าพิกัดของ command นี้มีทั้งหมด 3 พิกัดนะครับ x y z อันนี้อันแรก x y z อันนี้อันที่ 2 แล้วก็ x y z อันนี้อันที่ 3 เยอะนะครับ ถ้าอย่าง command fill ก็จะมีพิกัดอยู่แค่ 2 อัน แต่ว่าถ้า clone จะมีพิกัดอยู่ทั้งหมด 3 อันนะครับ พิกัด 3 อันเอาไว้ทำอะไรบ้าง พิกัด 2 อันแรกเนี่ยนะครับ มันจะเอาไว้กำหนดขอบเขตของบล็อกต้นฉบับ ส่วนไอ้ x y z อันที่ 3 นี่คือจุดที่จะเอาไว้วางบล็อกไอ้ตำแหน่งใหม่นะครับ เอาบล็อกต้นฉบับเนี่ยไปวางที่ตำแหน่ง x y z อันที่ 3 นี่เอง ส่วน mask mode นี่ก็คือ เราอยากก็คือมันจะเป็นตัวคำสั่งที่เอาไว้ดูใส่แล้วดูว่าเราอยากก๊อปบล็อกไหนไปบ้างนะครับ ส่วน clone mode clone mode ก็คือจะทำยังไงกับบล็อกเก่านะครับ นี่แหละก็คือทั้งหมดของ command นี้นี่คือคร่าวๆนะครับ ทีนี้เราจะมาดูละเอียดกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ command แรกเลยปึ๊บปึ๊บไอพิกัด 2 อันแรก พิกัด 2 อันแรกนี่เราจะไว้กำหนดขอบเขตของบล็อกต้นฉบับนะครับ เราจะกำหนดยังไง เราต้องสังเกตนะครับ ตรงนี้บ้านมันไม่ใช่เหลี่ยมๆอยู่แล้ว มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมแบบเป๊ะๆ ดังนั้นเราต้องหาขอบเขตของบ้านให้เจอครับ ถ้าคุณลองบินขึ้นมาสูงๆนะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมี ถ้าเราจะสร้างสี่เหลี่ยมครอบบ้าน เราจะสามารถสร้างได้อย่างนี้ เอาอันนี้เป็นมุมใช่ไหมครับ แล้วก็ ลากมาถึงนี้ แล้วก็ลากมา จนถึงตรงนี้นะครับ เกินมาหน่อย บ้านมันจะเกิน เพราะว่าบ้านมันไม่ได้แบบสี่เหลี่ยมเต็มๆ สี่เหลี่ยมที่จะไว้ครอบบ้านก็เลยเกินออกมาถึงนี้ เสร็จปุ๊บก็ลากผ่านไปจนถึงตรงนี้ แล้วก็ลากมาครบสี่เหลี่ยมพอดี ซึ่งผมก็มีให้ดูแล้วครับตรงนี้ ผมลองเอากลาสมาครอบบ้าน ต้องเป็นครอบให้สนิทนะครับ ถ้าครอบเกินหน่อยไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าถ้าครอบขาดแล้วมันก็จะบ้านก็จะแหว่ง ทีนี้ครับ พอเราได้ ขอบเขต แนว แบบนี้แล้ว เป็นแผ่น นอนๆ เราก็ลองดูแนวตั้งบ้างครับ เป็นแผ่นอย่างนี้ ลองนึกภาพดูครับว่า มันมีกล่องสี่เหลี่ยมครอบบ้านอยู่ ลองดูนะครับ ก็จะเป็น สี่เหลี่ยมอย่างนี้ ลากจากตรงนั้นมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปจนถึงนี่ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ แต่ต้องระวังให้ดีนะครับ ระหว่างที่เอา มองขอบเขตที่อยู่ข้างบนอ่ะ คุณต้อง ดูตรงนี้ให้ดี ไอ้ข้างบนบ้านอ่ะ เพราะไม่งั้นมันอาจจะ ครอบไม่หมดได้ ซึ่งผมก็ทำไปแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ ลองนึกว่าบ้านอยู่ในกล่อง คุณก็จะเห็นว่าตรงนี้ครับ บ้านผมทำ กล่องแก้วครอบบ้านไว้ แล้วก็สังเกตนะครับ ทุกบล็อกที่เป็นส่วนประกอบของบ้านจะไม่เกินบล็อกแก้วนี้เลย นี่ก็แสดงว่าเราทำบล็อกถูก เรากำหนดขอบเขตถูกแล้ว ต่อไปนะครับ บ้านมันออกจะใหญ่โต แล้วจะเขียน แค่ในภายในพิกัดแค่2อันนี้ได้ยังไงนะครับ วิธีการเขียนนะครับ เราจะต้องเลือกจุดที่เป็นส่วนประกอบของกล่องเนี่ย ทั้งหมด2จุด ซึ่งก็เป็นจุด ปลายหนึ่งจุดมุมนะครับ ลองเลือกมาจุดมุมจุดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมขอ mark หน่อย was ลอง mark จุดนี้ครับ จุดมุมจุดไหนก็ได้จุดหนึ่ง ซึ่งผมจะ mark จุดนี้ โอเค เป็นจุดที่1นะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้เป็นจุดที่1เราต้องเลือกมุมที่2เป็นมุมตรงข้ามนะครับ ซึ่งมุมตรงข้ามของบล็อกนี้ก็คือ บล็อกตรงนั้นนี่เอง เมาส์จ๋า ทำไมเมาส์พังตอนนี้ โอเค ปึ๊บ เราก็ได้แล้ว ตรงนี้เป็น จุดที่2ถ้าเราใช้ mark ตรงนั้นเป็นจุดที่1เราก็ต้องใช้ตรงนี้เป็นจุดที่2นะครับ แต่สมมติถ้าผมเปลี่ยนใหม่ ไม่ใช้จุดนั้นเป็นจุดที่1ผมใช้จุด เอาจุด2ไปแทนจุด1เอาจุด1ไปแทนจุด2ก็ได้ แล้วแต่เลย เลือกจุดได้ตามสบายเลย ที่เป็นมุม สมมติถ้าเราเลือกจุดมุมจุดนี้เป็นจุดที่1เราก็ต้องไปเลือกจุดมุมจุดโน้นเป็นจุดที่2 นะครับ นี่ก็คือการเลือกจุด 2 จุดที่เป็นส่วนประกอบของบ้าน ทีนี้นะครับเราไม่สามารถเอาแก้วมาครอบได้ตลอดเสมอไป ดังนั้นเราก็ต้องวาดจินตนาการดูนะครับว่า ตรงนี้มันสิ้นสุดตรงไหน มันสิ้นสุดประมาณตำแหน่งนี้ปุ๊บก็วางไป นี่คือตำแหน่งที่ 1 แล้วก็มาวางตำแหน่งที่ 2 คือตำแหน่งนี้ปุ๊บ ที่จริงผมวางสูงหน่อยดีกว่า เพราะว่า มันจะได้พอดีกับทอชที่ปักอยู่บนหลังคาเนี่ยนะครับ โอเค เราก็ได้จุด 2 จุดแล้วครับที่ อยู่ตรงบ้านเนี่ยแหละ เสร็จปุ๊บนะครับ วิธีการใส่ก็คือ /clone เสร็จปุ๊บเว้นวรรคก็จะเป็น x 1 y 1 z 1 ถ้าเราขี้เกียจไป ดูไปส่อง F3 แล้วก็เราก็ดูว่า looking at 18764219 เนี่ย ผมมีวิธีก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ ตรงเนี้ยกระพริบกระพริบมันอยู่ที่ข้อมูลตัวตรงที่เป็นพิกัดนะครับ แล้วคุณกดแท็บปุ๊บ กดปุ่มแท็บในคีย์บอร์ดอ่ะ มันก็จะมีตัวเลขขึ้นมา ก็คือเป็นบล็อกที่คุณกำลังจ้องอยู่ ซึ่งมันจริงไหมครับ เมื่อกี้ผมแท็บนะครับ กดแท็บเสร็จปุ๊บ space bar แล้วก็แท็บอีกทีหนึ่ง space bar แล้วก็แท็บ เราก็จะได้ 18764219 ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ไอ้ตรง looking at นะครับ ลองดู looking at แถวๆเนี้ย เนี่ยมันจริงๆครับ มันตรงกันพอดี ต่อมามาต่อกันครับ สำหรับผู้ชมนะครับที่ไม่รู้พวกคีย์บอร์ด shortcut นะครับ ผมแนะนำก็คือ Control ถ้าคุณกด Control ค้างไว้แล้วกด A ก็คือการ select all แล้วถ้า Control ค้างไว้แล้วกด C ปุ๊บ ก็จะเป็นการ copy นะครับ คุณ ปกติคุณจะคลิกขวาไม่ได้อยู่แล้ว ต้องใช้ Control C เอาถึงจะ copy ได้ เสร็จปุ๊บ เราก็จะไปจ้องอีกบล็อกหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อว่าเวลาเราสามารถกดแท็บ เพื่อใส่ใน x 2 y 2 z 2 ได้ ลองดูนะครับปุ๊บ อันนี้ผม Ctrl V นะครับ วิธีการคือกด Ctrl ค้างไว้แล้วกดตัว V เพื่อให้ paste เสร็จแล้วตอนนี้ผมจ้องบล็อกนี้อยู่ ผมก็กดแท็บแท็บแท็บ จะได้พิกัดอันใหม่ออกมา x 2 y 2 z 2 เสร็จปุ๊บ Ctrl A Ctrl C เพื่อ copy นะครับ แล้วอย่าลืมลบบล็อกเก่าทิ้ง เพราะถ้าคุณลืมลบบล็อกเก่าทิ้ง เวลาคุณก๊อปไปตำแหน่งใหม่ปุ๊บ คุณก็จะได้ควอตซ์ วางอยู่บนพื้นเหมือนเดิม ทีนี้ครับผมเอาบล็อกมาวางแถวนี้ดีกว่า โอเค เนื่องจากเมื่อกี้ครับผมเอาคอร์สมาวางบนพื้นตั้งแต่บล็อกต้นฉบับเนี่ย ตั้งแต่จุดมุมข้างล่างเนี่ย ดังนั้น พอจุดใหม่ที่ผมจะวางบ้านเนี่ย ผมก็ต้องเอาคอร์สมาวางด้วย ถ้าผมจ้องพื้นแล้วพิมพ์โค้ดต่อเนี่ย มันจะทำให้บ้านจมดิน ดังนั้นผมต้องวางคอร์สก่อน ปึ๊บ Ctrl V paste แล้วก็ tab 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 เราก็ได้พิกัดแล้วนะครับ 3 จุด เป็นพิกัดบอกขอบเขตอันแรก อันที่ 2 แล้วก็ อันที่ 3 ก็เป็นจุดใหม่นะครับ ที่เราจะไว้ใส่บ้าน เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ command เราก็เสร็จแล้ว Enter ปุ๊บ สังเกตนะครับบล็อกคอร์สจะหายไป เพราะว่ามันก๊อปทุกอย่าง แม้แต่อากาศนะครับ ตรงนั้นมันเป็นอากาศจริงๆครับ มันก็ก๊อปอากาศตรงนั้นแล้วมาแทนที่บล็อกฟอสที่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ แต่เราก็มีวิธีแก้นะครับ อยากให้บล็อกฟอสอยู่ แล้วคอยดูต่อไปครับ ตอนนี้เราก็ได้บ้านใหม่มาแล้ว ครบทุกอย่างครบเรียบร้อยเป๊ะเวอร์ ต่อไป mask mode mask mode mask mode ก็คือเราอยากก๊อปอะไรมา ถ้าเราไม่ใส่ mask mode นะครับ ปกติ มันจะเป็นคำว่า replace replace ก็คือ แทนทุกอย่าง ก๊อปทุกอย่างแม้แต่อากาศ แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็น mask ถ้าเปลี่ยนเป็น mask นะครับ ปึ๊บแป๊บนึงนะครับ วางตำแหน่งใหม่ก่อน แล้วก็ clone ปึ๊บ ทำตำแหน่งใหม่นะครับ แล้วก็ mask mask มันจะก๊อป เฉพาะบล็อกที่ไม่ใช่บล็อกอากาศนะครับ บล็อกอากาศมันก็จะไม่แทน enter ปุ๊บ สังเกตว่าบล็อกฟอสยังอยู่นะครับ เพราะว่าตำแหน่งนั้นที่บ้านนู้นอ่ะ มันเป็นอากาศ พออากาศมาแทนที่ในนี้ปุ๊บก็มันก็ไม่หาย สุดท้ายฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ ปึ๊บ tab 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 แล้วก็ filter filter นี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องรอ clone mode ให้จบก่อน ดังนั้นผมก็ขอ replace ต่อไป clone mode clone mode มี 3 อันคือ normal force แล้วก็ move normal คืออะไร เราต้องดูความแตกต่างระหว่าง normal กับ force ผมจะก๊อปบ้านหลังนี้ เป็นบ้านต้นฉบับ clone เดี๋ยว clone แล้วก็ copy แล้วสมมติผมจะเอาบ้านมาวางตรงนี้ ปัญหาคืออะไรครับ ถ้าเราก๊อปบ้าน หลังนี้ไปวางไว้ใกล้ๆตรงเนี้ย มันจะเกิดปัญหาคือบ้านใหม่มันทับบ้านเก่า ปึ๊บ แท็บแท็บแท็บแล้วก็ replace normal ถ้าปกติเราไม่ใส่อะไรมันก็จะขึ้นก็จะเป็น normal นะครับ ใส่ normal เสร็จปุ๊บ enter มันจะบอกว่า copy ไม่ได้ เพราะว่าบ้านเก่ากับบ้านใหม่มันทับกัน บล็อกมันทับกัน ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยน normal เป็น false มันจะทับกันได้ ทำให้บ้านเก่ามัน ขาดอย่างเนี้ย นี่ก็จะเป็นบ้านเก่า แล้วก็นี่ก็คือบ้านใหม่ ทำให้เกิดการทับกัน แล้วทีนี้ move คืออะไร move ก็คือการย้ายบ้านครับ ถ้าก๊อปบ้านเก่าเสร็จปุ๊บ ก๊อปบ้านเก่าเสร็จปุ๊บไปที่ใหม่ บ้านก็จะย้ายไป อีกที่หนึ่งทันที ที่เก่าก็จะลบทิ้ง ทุกอย่างเปลี่ยนเป็นอากาศ ปึ๊บ ไปดูนะครับ ผมเป็นคนพิมพ์ค่อนข้างจะเร็ว ปึ๊บ โอเค แล้วก็มาวางตรงนี้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ replace move ถ้า move นะครับ บ้านนู้นจะหายไปเลย ปึ๊บ เห็นไหมครับ บ้านนู้นหายไปแล้ว ตอนนี้บ้าน ตำแหน่งบ้านเก่าก็จะโดนลบทิ้งไปทั้งหมดเหลือแต่อากาศ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น บ้านที่เราก๊อปมา ทีนี้เราจะมาดูฟิลเตอร์กัน การใช้ฟิลเตอร์นะครับ ก็จะดูว่า เราก็จะสามารถเลือกได้ว่า จะก๊อปบล็อกชนิดไหนจากต้นฉบับมาวาง รอสักครู่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็วางไม้ตรงนี้ แล้วมาดูฟิลเตอร์นะครับ พอเราใส่ฟิลเตอร์ปุ๊บ เราจะสามารถเลือกบล็อก ของบ้านต้นฉบับได้ว่าให้บล็อกชนิดไหนมันมา ผมจะ filter normal นะครับ ต่อจาก filter normal ต่อจาก clone mode เนี่ย มันสามารถเลือกได้ว่า จะให้ใส่บล็อกอะไรมา อย่างเช่นผมอยาก ก๊อปบล็อกที่ชื่อว่า planks ผมก็ใส่ minecraft plank มาเลย หรือไม่ถ้าขี้เกียจพิมพ์ก็ลบ minecraft ทิ้งก็ได้ ก็เหลือแค่ plank เฉยๆ เสร็จปุ๊บ enter ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันก๊อปบล็อกมาแค่ plank เพราะส่วนประกอบของบ้านแค่เท่านี้เป็น plank คราวนี้มาดูอีก ถ้าผมไม่เอา plank ละ ผมจะให้ก๊อป stair เอาไม่มี stair stairs ช่างมันเถอะ เอาเป็น fence แล้วกัน เอาไม่มี fence ไม่มี fence อีก อ้าว อะไรเนี่ย เอา torch แล้วกัน ปึ๊บ โอเคครับ ตอนนี้มันก็ก๊อป torch มาเรียบร้อยแล้ว แต่สังเกตว่า torch มันหล่นลงพื้นเพราะว่าผมปักไว้บนพวกไม้พวกเนี้ย แล้วพอไม้เมื่อกี้ผมทุบไม้พวกนี้มันก็เลยหล่นลงพื้น เมื่อกี้ผมก๊อป torch มานะครับ มันก็จะแปะเหมือนกับบ้านหลังเก่าเลย บ้านหลังเก่าเป็นยังไง มันก็เป็นอย่างนั้น ก็นี่แหละครับสำหรับการใช้ฟิลเตอร์นะครับ และข้อกำหนดนิดนึงนะครับ command นี้ไม่สามารถก๊อปบ้านได้ก๊อปพื้นที่ได้เกิน 32,768 บล็อกนะครับ 32768 บล็อก ไม่สามารถก๊อปได้เกินนี้นะครับ ไม่งั้น เดี๋ยวมันช้า ไม่ใช่มันช้า มันไม่อนุญาตให้ก๊อปเกิน สมมติถ้ามีบ้าน สมมติเราสร้างเมืองใหญ่ๆปุ๊บ เราก็ก๊อปทีละส่วน ทีละส่วน ทีละส่วน ทีละส่วนก็ได้ ถ้าอยากทำจริงๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ สวัสดีครับ